สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับนะครับกองหน้าที่ top 100ใช้กันจะมีตัวไหนบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
ใน top 100นะครับก็จะมีนักเตะที่กระจุกตัวกันอยู่ที่ 7 อันดับนะครับเอาเป็นว่า 7 อันดับ เริ่มจากอันดับ 7 ก่อนแล้วกันนะครับนะก็ในส่วนของอันดับ 7 ก็จะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับแฮร์รี่เคนร่างนี้เลยครับสำหรับแฮร์รี่เคนร่างนี้ก็ OVR สูงมากนะครับ OVR อยู่ที่ 95 นะครับในเรื่องของ skill move 3 ดาวนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ไม่ซีเรียสเรื่อง 3 ดาวก็ถือว่าแฮร์รี่เคนก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะครับในเรื่องของ speed ก็ประมาณหนึ่งนะครับ80 กว่าๆประมาณนี้ครับความคล่องตัวอาจจะไม่เยอะนะครับ คือเน้นโป้งเดียวจอดนะครับ คือ เน้นในการจับบอลพลิกบอลแล้วก็ยิงนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของลูกกลางอากาศก็ถือว่าโอเคนะครับ จะมาดูตรงนี้ครับในการโหม่งนะครับ 93 การกระโดด 91 นะครับ ความคมเนี่ยคมแน่นอนนะครับเนี่ยความคมคืออยู่ที่ 101 ขึ้นไปเลยครับ ถือว่าดีมากๆครับ คุณสมบัติของแฮร์รี่เคนก็จะเป็นความเป็นผู้นำส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยครับก็เลยเป็นสูงๆนะครับ อันนี้อาจจะเล่นยากนิดนึงนะ เพราะว่าเขาจะต้องลงไปเล่นเกมรับ แล้วก็ค่อยเติมขึ้นมาอีกทีบางทีก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ ข้อดีของแฮร์รี่เคนอีกอย่างหนึ่งก็คือเท้า 55 ทั้งคู่นั่นเองครับก็จะเป็นที่มาของอันดับ 7 นะครับ ซึ่งมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 4 ทีมนั่นเองนะครับ มาต่อที่อันดับ 7 ร่วมนะครับฮาแลนด์ร่างนี้นะครับ ก็มีความเร็วที่ดีครับ ด้วยความที่ train ไปเนาะอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ ดูแบบนี้ดีกว่า น่าจะดูง่ายกว่านะครับ เนี่ยประมาณ 92 นะครับทุกที 92 speed ดีนะครับ ในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวเนาะอาจจะไม่เยอะมากนะครับ ความคมดีครับ การจ่ายบอลอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เน้นโป้งเดียวจอดเหมือนกันครับ คล้ายๆแฮร์รี่เคนก็คือมี skill move 3ดาวครับ work rate เป็น เกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับ แต่ว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ยลงไปช่วยในเรื่องการเวลาที่เราโดนลูก corner นะครับ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์เนี่ยจะลงไปช่วยเกมรับเสมอนะครับนะก็ในส่วนของฮาแลนด์นะครับ ร่างนี้ก็จะเป็นเฉพาะลูกโหม่งทรงพลังอย่างเดียวนะครับ ซึ่งมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 4 ทีมนะครับ นั่นก็คืออันดับ 7 ครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็คือซาเดสครับผมนี่ครับซาเดสร่าง 88 นี่แหละนะครับ ในส่วนของซาเดสนะครับ speed ดีมากครับ 87 95 เป็นร่างที่ได้ฟรีกันมานั่นเองครับนะก็ speed ดีแล้วนะครับ skill move 3 ดาวนะฮะในเรื่องของความคมก็ประมาณหนึ่งเนาะด้วย OVR อยู่ที่ 88 นะครับ speed ก็โทษทีครับความคมก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับในเรื่องของลูกกลางอากาศก็ไม่แย่นะครับ การโหม่ง 75 การกระโดด 89 ครับ สูง 188เซนติเมตรครับ เท้า 55 ด้วยนะครับตรงนี้ข้อดีของซาเดสนะครับเท้า 55 คุณสมบัติของซาเดสไม่มีอะไรนะครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางนะครับ และนี่ก็คืออันดับ 7 ร่วม 3 คนนั่นเองนะครับ มาต่อที่อันดับ 6 กันบ้างครับ นั่นก็คือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ร่าง OVR 95 นะครับสำหรับฮาแลนด์ร่างนี้ก็ มี stat ที่สูงกว่าร่าง 90 ขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ skill move 3 ดาวเหมือนเดิมครับเท้า 5 3 เหมือนเดิมนะครับ speed ประมาณนี้นะครับความคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยครับความคมในการจบสกอร์ของฮาแลนด์ร่างนี้ถือว่าทำได้ออกมาดีมากครับในเรื่องของลูกกลางอากาศดีแน่นอนครับนะมีลูกโหม่งทรงพลังเนาะการกระโดด 95 การโหม่ง 85 นะครับคุณสมบัติก็มีลูกโหม่งทรงพลังอย่างเดียวครับว่าเลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับร่างนี้ก็อยู่ที่อันดับ 6 นะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 5 ทีมนั่นเองครับมาต่อที่อันดับ 5 กันบ้างครับนั่นก็คือเฟอร์นันโด ตอเรสร่าง 88 นี่แหละนะครับร่างนี้ก็เนี่ยครับ stat ก็ถือว่าโอเคนะครับยังเขาเรียกว่ายังสามารถใช้ได้ในยุคปัจจุบันอยู่นะครับก็อาจจะต้องเป็นพวกเม็ดแดงเม็ดส้มอะไรพวกนี้ ยังสามารถเล่นได้ดีอยู่นะครับ speed 94 นะครับ speed ปลาย 89 ครับความคล่องแคล่วว่องไวก็ 87 ประมาณนี้ครับความคมก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับความคมได้อยู่นะครับความแข็งแรงดีนะครับคุณสมบัติคือเลี้ยงเร็วยิงปั่นโค้งครับเท้า 45 เกมรุกสูงเกมรับปานกลางสูง 186 เซนติเมตรครับส่วนใหญ่ที่เห็นก็ประมาณเม็ดแดงขึ้นไปนะครับเนาะซึ่งอันดับ 4 เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 6 ทีมนั่นเองนะและอันดับ 5 ร่วมคนที่ 2 ครับนั่นก็คือดาวิดชิโนล่านะครับร่างนี้ก็ยังถือว่ายังมีคนนิยมใช้เยอะอยู่นะครับ ชิโนล่าร่างนี้ครับ speed ดีครับ 93 91 นะครับความคมก็อยู่ที่ประมาณสัก 90 ต้นๆประมาณนี้ครับการจ่ายบอลดีนะเนี่ยโดยปกติกองหน้าเนี่ยการจ่ายบอลบางทีก็อาจจะไม่สูงขนาดนี้นะครับแต่ว่าดาวิดชิโนล่าเนี่ยด้วยความที่เขาเล่นปีกเนาะก็สามารถที่เอามาพลิกแพลงเล่นกองหน้าได้นะครับเนี่ยซึ่งตรงนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวทำออกมาดีนะถึงแม้ว่าจะสูง 186 ก็ตามครับเท้า 55 นะครับแต่ว่าความคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยถือว่าสูงกว่ากองหน้าที่มีความสูงนะครับก็ถือว่าพลิกบอลอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะดีครับลูกกลางอากาศก็ไม่แย่ครับการโหม่ง 88 ครับการกระโดด 91 นั่นเองครับ skill move 5 ดาวครับคุณสมบัติของชิโนล่าครับก็จะมีเหนือชั้นแล้วก็ playmaker นั่นเองครับแต่ว่าในเรื่องของ AI ของชิโนล่าถือว่าทำออกมาได้ดีครับว่าเลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับอันดับ 5 เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 6 ทีมเช่นกันนั่นเองครับต่อที่อันดับ 4 กันบ้างครับอันดับ 4 นี่ก็จะเป็นร่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับในส่วนของตอเรสนั่นเองครับตอเรสร่างนี้นะครับก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ 9 ทีมนั่นเองครับสิ่งที่ได้มากขึ้นนะครับก็ speed นะครับพูดง่ายๆนะ stat โดยรวมจาก 88 มา 91 เนี่ยถือว่า speed หลายๆถือว่า stat หลายๆอย่างเนี่ยทำออกมาได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับคุณสมบัติเหมือนเดิมครับยิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็ว work rate เหมือนเดิมนะครับความสูงเหมือนเดิมนะครับ ที่ได้เพิ่มขึ้นมาคือ OVR นะครับนะซึ่งก็ตามที่บอกไปมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 9 ทีมนั่นเองครับและอันดับ 3 นะครับในรอบนี้นะครับนั่นก็คือโรนัลโด R9 หรือว่าโดอ้วนที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองครับในส่วนของโดอ้วนนะครับก็มีผู้ใช้งานกันอยู่ที่อันดับ 3 เนาะใช้งานกันอยู่ที่ 10 ทีมนะครับใน top 100เนี่ยใช้กัน 10 ทีมครับ speed ของโดอ้วนนะครับ 94 93 ครับยังดีอยู่นะครับนะต้องรอร่างใหม่มาแล้วล่ะนะครับถึงจะดึงโรนัลโดร่างนี้ให้ราคาลดลงนะครับ ในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวก็ประมาณนี้ครับไปกับบอลได้ดีนะครับ ในเรื่องของการทำประตูดีครับเป็นร่าง base icon นะครับก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับยังได้รับความนิยมสูงสุดอยู่นะครับ นะณปัจจุบันนี้ราคาก็แบบไปไกลเหมือนกันนะครับการจ่ายบอลก็ประมาณนี้ครับเนาะด้วยความเป็นกองหน้าการจ่ายบอลก็อยู่ช่วงประมาณนี้ประมาณ 70-80 ประมาณนี้แหละนะครับความแข็งแรงอยู่ที่ 89 ก็ถือว่าไม่แย่นะครับนะโดนบ่งโดนเบียดอะไรพวกนี้ก็พอมีลูกดื้ออยู่นั่นนี่ครับนะในเรื่องของลูกกลางอากาศก็พอได้อยู่ 81 81 นะครับอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขาจุดเด่นของเขาคือในเรื่องของ speed นั่นเองครับเกมรุกกลางๆเกมรับต่ำครับสูง183เซนติเมตรครับเท้าที่ถนัดคือ 5 ทั้งคู่นะครับยิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็วนะครับนะ ก็อันดับ3เนี่ยมีผู้ใช้งานตามที่บอกคือ 10 คนนั่นเองครับและอันดับ 2 ประจำรอบนี้นะครับนั่นก็คือซอนเฮงมินนะครับนะมาจากร่าง Star Pass นั่นเองครับสำหรับซอนเฮงมินนะครับ speed ดีครับ91 92นะครับในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวคล้ายๆโรนัลโดนะครับไปกับบอลได้ดีนะครับการยิงนะครับถือว่าสูงกว่านะครับด้วยความที่ร่างใหม่ๆออกมาเนี่ย stat ของ อย่างอื่นๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงขึ้นนะครับเนี่ยพลังการยิงของซอนอยู่ที่ประมาณ 90 กลางๆประมาณนี้ครับจ่ายบอลประมาณนี้ครับ 70-80 ประมาณนี้ครับความแข็งแรงอาจจะน้อยไปนิดนะครับแต่ว่าในเรื่องของความแข็งแรงตรงนี้นะครับโดนตรงนี้ช่วยไว้ได้ครับร่างกายแข็งแรงตรงนี้ช่วยไว้ได้ครับเวลาที่เราดึงอะไรพวกนี้ซอนก็จะค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเป๋เท่าไหร่นะครับนะมีลูกดื้อครับพูดง่ายๆนะพลังแฝงอย่างอื่นก็มียิงปั่นโค้งนะครับยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วเล่นเพื่อทีมนะครับสูง 183เซนติเมตรครับเท้า 55 ครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางนะครับอันดับ2เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 11 ทีมเลยนี่ครับและอันดับ1ประจำซีซั่นนี้นะครับคงต้องบอกเลยว่าโอ้โห ร่างนี้ติดมาทุกภาคเลยนะทุกซีซั่นที่เราจัดอันดับนะครับจะเป็นใครไปบ่ได้ครับนั่นก็คือไอซักนั่นเองครับอเล็กซานเดอร์ไอซักนะครับนะ ในเรื่องของ stat นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับอาจจะ drop ไปแล้วแหละนะครับคือ drop ไปแล้ว <laughs> คนอื่นแซงไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าข้อดีของไอซักก็คือยังเล่นได้ดีอยู่นะครับคือพูดง่ายว่าคุ้มราคานะครับไปดูราคากันก็ได้นะครับราคามูลค่าเท่านี้ครับเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยถูกมากนะครับ เนี่ยไปดูเลยครับเนี่ยเม็ดแดงเม็ดส้มเนี่ยราคาอย่างถูกเลยนะครับ ที่สำคัญคือยังเล่นได้ดีด้วยไงสำหรับอีซักนะครับ ในเรื่องของ speed 85 87 นะครับความคล่องแคล่วว่องไวอาจจะไม่เยอะหรอกนะครับนะ skill move 4ดาวนะครับเนี่ยพลังการทำมาดูครับนี่ drop มากๆเลยแต่ว่านะครับด้วยความที่ราคามันลดลงมันถูกลงนะครับแล้วก็คนเนี่ยเทรนสูงขึ้นนะครับ25 30อะไรเงี้ยเห็นเทรนเป็นว่าเล่นเลยนั่นนี่ครับการส่งบอลถือว่าโอเคนะครับความแข็งแรงถือว่าดีนะครับ77นะครับลูกกลางอากาศก็ไม่แย่นะการโหม่ง78การกระโดด88นะร่างนี้ออกมาตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยเรื่อง stat เนี่ยมันก็คงจะ drop ไปตามกาลเวลานะครับคุณสมบัติของอีซักนะครับก็คือเหนือชั้นเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับว่าก็เลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับสูง 192 เซนติเมตรครับข้อดีของอีซักนะครับในช่วงนั้นที่เขาใช้กันนะก็คือนี่เรื่องของเท้า 55 นั่นเองครับนะแต่ปัจจุบันนักเตะที่มีเท้า 55 เนี่ยก็มีหลายคนมากขึ้นนั่นเองครับเนาะแต่ว่าอีซักก็ยังได้รับความนิยม สูงเป็นอันดับ 1 ประจำซีซั่นนี้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งอีซักนะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 32 ทีมเลยนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับในเรื่องของกองหน้า บางที top 100เนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่า มีสุลต่านอะไรมากมายนะครับ ก็เน้นเป็นตัวใช้งานมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่ามูลค่าทีมของเขาจะสูงนะ แต่ว่า ในนักเตะกองหน้าเนี่ยก็ยังเป็นอีซักอยู่นั่นเองครับเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่EP หน้าแล้วกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ